อันแม่นสูได้เงินเดือนเท่าใด อันสูมามันสูมาตั้งใจเสียเพียงคนตั้งใจเว้าพื้นคนคักกระดอกกระเดี้ยแท้จักหัวงอกหัวดำจักแม่มานจักว่าแม่ลูกอ่อนพอปัดกันเบิดเอาโลดว่านี่แม่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ
สิบสาม ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากโคตรเหง้าสักหลาดของคุณก่อน
เงิน กะเงินกูเป็นผู้หามา ยามใช้ กูก็เป็นผู้ใช้ กูก็คือบ่ยากซั้นเดะ มันเป็นหยังคือไปยากผู้อื่น กูอยากรู้ซั้นดอก บ่เข้าใจนะ คันว่าไปซื้อทองมาใส่ ก็ว่าเราอวดร่ำอวดรวยอวดมั่งอวดมี คันถอดไว้มื้อใด ก็ว่าเราเอาไปจำ เออ มันเถิดเป็นจั่งซั้นเนาะ กูไปเอาปลาขอน กะสิให้กูใส่ฮอดทองพู้นติไปอะ คันแม่นกูใส่ไปก็ว่าอีกความหนึ่ง พู้นน่ะ เบิ่งมันดู ประสามาเอาปลาขอนซื่อๆก็ใส่ฮอดทองมา มันย้านคนบ่เห็นมันตั่วแหละ อวดร่ำอวดรวยคัก ย้านแต่คนบ่รู้ว่าเจ้าของใส่ทองว่าเจ้าของมั่งเจ้าของมี เว้าไปอีกคำหนึ่งล่ะ ทองกูซื้อมาไว้ถ้าใส่ยามเป็นงานเป็นการ มึงไปวัดไปวายามไปเที่ยว มึงก็สิให้กูใส่ยี่สิบสี่ชั่วโมงพู้นติ คันถอดไว้ยามใดก็จอบถ้าเว้าแต่พื้นกูว่านี่แหม โอ้เนาะ นั่นน่ะ มึงเห็นบ่ มื้อวานน่ะคอมันเหลืองอื้อหืออื้อหืออยู่ มื้อนี้คือแหล่อัตตา กูว่าแล้วว่ามันสิบ่พอสามมื้อ เว้านำเฮาว่าซั่นถอดไว้อยู่เรือน มันสิอยู่เรือนไสมันถอดไว้ มันไปฝากเขาไว้ในห้องเย็นตั่ว ใส่ให้เฮาเบิ่งอะเทื่อละสามมื้อ เอาไปฝากเขาไว้เทื่อละสามเดือน กูว่าแล้วตั่ว มันบ่มีลื่นเฮาดอก มันก็พอปานกันกับเฮานี่แหละ อันแม่นสูได้เงินเดือนเท่าใด อันสูมามันสูมาตั้งใจเสียเพียงคนตั้งใจเว้าพื้นคนคักกระดอกกระเดี้ยแท้จักหัวงอกหัวดำจักแม่มานจักว่าแม่ลูกอ่อนพอปัดกันเบิดเอาโลดว่านี่แม่ คันสูตั้งใจทำมาหากินคือตั้งใจเสียเลี้ยงคนนี่ กูว่าสูสิบ่รวยปานหยังติ เฒ่าแล้วเด้อ งอกแล้วเด้อ ผัวแปดคนแล้วเด้อ คิดได้แหน่แหม คิดอ่านแหน่แหมบางครั้งน่ะ โอ้เนาะ กูละงึดง้อหม้อแตกนี่เว้ย มันม่วนหม้องใด ม่วนคือไปเบิ่งหมอลำบ่เดี๋ยวนี้ เว้าพื้นคนมันได้ฟ้อนใส่บ่เดี๋ยวนี้ คือสูเว้าเป็นคำโค้งคำกลอน ให้ฮู้จักคิดจักอ่านในแม่เฒ่าแล้วตั้งใจทำมาหากินพาลูกพาเต้าสอนลูกสอนเต้าในแม่บ่แม่นตั้งวงกันค่ำมายามใดตั้งวงกันเว้าพื้นแต่คนเสียกเรื่องคนนั้นเสียกเรื่องผู้นี้เจริญขึ้นบ่เดี๋ยวนี้ คิดอ่านในแม่บางครั้งนะโอ้เนาะ
เอาแล้วก็เข้าวัดเข้าว่าอย่ามาพันละนากับชีวิตผู้อื่น ว่าแต่ละลืมตาตื่นนอนลูกยายนั้นบ่สอนลูกยายนี่มันลื่น